Honda Civic เอฟ อี คันนี้ครับ เข้ามาเพิ่มฟังก์ชันเซ็นเซอร์มุมอับที่ศูนย์ไม่ให้มานะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นนี้เลยครับ BSM Ultra เจ็ดสิบเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ สามารถตรวจจับรถที่วิ่งอยู่ขนาบข้างได้ จะเหมือนกับฟังก์ชัน BSM ที่ติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะครับ ซึ่งรุ่นทั่วไปนะครับจะสามารถตรวจจับเฉพาะรถที่วิ่งแซงขึ้นมาด้านหลังเท่านั้น และหลายคนสงสัยนะครับว่าแตกต่างจากเซ็นเซอร์ที่เป็น หนึ่ง จุดอย่างไร แบบที่มี หนึ่ง จุดนะครับจะเหมาะสำหรับรถกระบะมากกว่า ใช้สำหรับรถที่ไม่มีพื้นที่ติดตั้งในกันชนนะครับ เนื่องจากถ้าเอามาติดตั้งกับรถเก๋งนะครับจะตรวจจับรถด้านข้างได้ช้ากว่า เพราะเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางรถทำให้มุมในการตรวจจับน้อยกว่าครับ และยังไม่สามารถติดตั้งซ่อนเข้าไปในกันชนเหมือนรุ่น Ultra ได้อีกด้วยครับ ซึ่งการติดตั้งของเรานะครับต้องทำการวัดองศาให้ถูกต้องตามสเปค เก็บสายไฟและพันสายไฟให้เรียบร้อยตามมาตรฐานโรงงาน พร้อมกับใส่ท่อเฟกกันความร้อนและกันน้ำสำหรับสายไฟเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านนอกครับ และตัวเลนส์กระจกนะครับเราจะใช้เครื่องเลเซอร์คุณภาพสูงทำให้ลายที่กระจกคมชัดสวยงามแบบนี้เลยครับ และเรายังสามารถเพิ่มสวิตช์ตรงรุ่น เพื่อปิดระบบเวลาที่ลูกค้าไม่ต้องการให้แจ้งเตือนได้อีกด้วยครับ การทำงานของรุ่นนี้นะครับมีให้ถึง หก ฟังก์ชัน ลูกค้าสามารถดูรีวิวเพิ่มเติมที่หน้าเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ